ทำให้มีปัญหาความรักมีมือที่สามนินทาว่าร้ายเรา มีข้อพิพาทมีคดีความ มาต่อกันที่ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันตอนนี้มีราหูโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่าความรักคู่ครองนะคะ และราหูเนี่ยมาจากเรือนอลินั่นเองนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะ แล้วมันเล็งมาที่ตัวคุณโดยตรงด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเรือนตรงข้ามของคุณนะคะ มันก็อาจจะมีข้อพิพาท มีคดีความ มีการที่ถูกคนอื่นหลอก ถูกคนอื่นทำให้มีอุปสรรคนะคะทำให้มีการโกงการเอารัดเอาเปรียบขัดผลประโยชน์กันกับคนอื่นนะคะถ้าคนอื่นเนี่ยทำให้เราเสียชื่อเสียงเสื่อมเกียรตินินทาว่าร้ายเรา หรือมีเรื่องเกี่ยวกับในความรัก ความรักเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจ ความรัก toxic นะคะ หรือว่าคู่ครองเนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เกิดขึ้นแบบกระทันหัน คู่ครองเนี่ยมีหนี้สินที่เราเพิ่งมารับรู้ คู่ครองมีคนอื่นนะคะทำให้มีปัญหาความรักมีมือที่สามนะคะคู่ครองต้องย้ายถิ่นย้ายไปอยู่ที่แดนไกลทำงานต่างประเทศ ไปอยู่ร่วมกันกับครอบครัวที่ต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะทำให้มีความห่างเหินห่างไกลกับคู่ครอง